เมาไม่นับอะไรใส่ชุดนอนเนี่ย เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เราสิงงแง่
ดวลกันเลยดวลกันเลยดวลกันเลย
เปลี่ยนได้ไหม มา
เอามีไฟแล้วเอ้ย
เฮ้ยมามาไปมา เดี๋ยว หนึ่งสองเอ้ยเอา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 ออกยังมันเอาไหมออกออกยังมันออกยังเอาไหมเห็นยังมันเห็นไหนเห็นไหนมึงออกมีดนะนี่กูทุบมีดนะนี่
มึงจบเรียกอะไรเนี่ยฮะ
เอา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  อันนี้มีดอันนี้กระดาษเออหนึ่งสองปึ๊บอ่ากูกิน
มึงเห็นมั้ยนี่ฝ่ามือเนี่ยเออ
โอ้ลงโทษตัวเอง
ฮะ เฮ้ยเอาพิมพ์จบแล้วกู
มามา
หนึ่งสองสามสอง
หนึ่งสองสาม
ปึ๊บอ้าวเฮ้ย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 มาออกจาก
อ้าว
เห็นมั้ยนี่เห็นมั้ยนี่เห็นมั้ยนี่เออ
ไหน
อ้าว
หนึ่งสองสาม อ้าว
อ้าวเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ้าว เฮ้ย ยกเลยยกยก ปื๊ดเอาอีกแล้วดิ มาหนึ่งสองปึ๊บอ่ะกินเลยค่ะกินเลยค่ะ
ตามมาติดติดตามมาติดติด
กินเลยค่ะกินเลยค่ะ
ดูแล้วจำแล้วนำไปใช้
เฮ้ยเฮ้ย เอาละ เฮ้ยเฮ้ย เบิ้ลเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ สองแก้วนะสองแก้วนะ
หนึ่งสองปึ๊บอ้าว เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวออกอะไรครับ คุณเห็นมึงออกไหมครับมึงตัดกูมาถือเนี่ยมันเป็นป้องเห็นปะนี่นี่นี่ปั๊บปั๊บไม่ถูกครับเห็นไหมปั๊บอ่ะมันเป็นช่องอ่ะกูกิน
อ่า
อย่าเอามาอีก เข้าใจไหมจ๊ะ ดีนะร้านนี้ไม่ใส่เหล้าเยอะ
ใส่เยอะอยู่ครับพอดีเลย
ใส่เหล้าเยอะมากโหยกลมกล่อม อันนี้รอบนี้สามแก้วเลยเอามาจบๆไป ไม่ต้องกินพอกันแล้วปะล่ะ เอางี้ใครแพ้
ปัน
ยัง
เฮ้ย
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ เอฟ ซี เขายังไม่ได้พูดอะไรมึงพูดขึ้นมาเนี่ย
พูดก่อนได้เปรียบเลย
เคยแบบเคยแบบจะนั่งสังเกตชีวิตว่ามันจะเจอเยอะแค่ไหนกัน
เจอเยอะนะ เอาเธอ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 เก็บไว้กินสุดท้ายซะด้วย เอาเธอเธอไม่กล้ากินเอง
มา
มา หนึ่งสองปึ๊บอ้าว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 กูกิน
อ้าว สามเลยนะโอ้โหคืนนี้ถ้าหมดเซตนี้นะครับผมได้ฟัง The Shock แล้วกับอาจารย์ยอดนะครับ พอดีประมาณสองชั่วโมงหนึ่งเรื่องพอดีครับ
มา ผู้ชายไม่เบิร์ดดีจีเพื่อน
ให้สู้ๆกันไปเลย
อย่าลืมนะแฟร์เวลมึงกันลองนะ
ช่วงนี้แฟร์ๆก่อน
อ่ะอันนี้หาตัวช่วยถ้าถ้าคุณตอบถูกถ้าถ้าคุณตอบถูกแสดงว่าคุณจะไม่ได้กินแล้วจะเป็นคนอื่นกินแทนความลับความลับของพี่ป๊อปหนึ่งอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย เป่าเป่าชุบเป่าชุบเป่าชุบ
อ้าว อ้าว
วันนี้พี่ป๊อปไม่ได้ใส่กางเกงในมาครับ
หา
ยกเลยกินกิน ยกเลยยกเลย ยกเลย
เอาหมดเลยเอาหมดเลย เฮ้ยโอ๊ตจ้องขนาดนั้นแล้วไม่ช่วยเลยเหรอเฮ้ยโอ๊ตไม่ช่วยปลายเลยเหรอ ฮะให้หมดแล้ว อีกสักรอบไป
ไม่เอา ความลับที่ทุกคนไม่เคยรู้ของพี่ป๊อป
คืออะไรแต่ความลับแหม ฮะ
เอา
เอ้า อะไร
เอาถ้าถ้าตอบถูกปั๊บพร้อมกินนะเนี่ย
พี่ป๊อปเด็กเยอะมากครับ
ความสุขของทุกคนมงคล Channel
อ่ะกินหมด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 
เฮ้ย ประทับใจมากหมดเส้นเลย ฮะ ใคร
โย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 
หนามึงแดงเลยเพื่อน
ฮะ
หนาแดงเลยเว้ย
กูก็รู้สึกว่ากูวิ่งหัวเลย แล้วมึงแล้วยิ่งเปิดไฟเมื่อกี้ปั๊บโอ้โหแม่ง เป็น โลกแห่งดินแดนทางช้างเผือกอะว่างั้นอะ ไอ้ผมโอ้ยผมแข็งนะผมแข็งนะผมบอกให้สองนิ้วผมรู้นะสองนิ้วสองนิ้วสองนิ้วน่ะ หนึ่งนิ้วเยี่ยมผมรู้นะนี่คอยไม่ได้คอยไม่ได้ข้อออนไปไหนนะถึงเห็นถึงผมจะกินแล้วผม ตาฉ่ำแล้วก็หน้าแดงเร็วแต่ผมแข็งนะครับ
เออ
พอเหรอครับ
อะ